สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าใครจำได้นะครับในช่วงเดือนมกราเนี่ยของปีก่อนนะครับ เป็นช่วงที่ omicron นะครับ สายพันธุ์ omicron เนี่ยของ covid สิบเก้า เนี่ยระบาดหนักนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนตกใจนะครับว่า เป็นหน้าหนาวที่หลายๆประเทศ โดยเฉพาะฝั่งยุโรปอเมริกาเนี่ยเชื้อติดเชื้อพุ่งเป็นหลักล้านต่อวัน นะครับ แต่ความวิตกกังวลเนี่ยก็ค่อยๆคลายลงด้วยเหตุการณ์ที่ว่า ความรุนแรงเนี่ยน้อยกว่าเชื้อเดลต้านะครับ ติดเชื้อเยอะรุนแรงน้อยนะครับ ความเจ็บป่วยหนัก แอดมิดนอนโรงพยาบาลเนี่ยน้อย คนก็ค่อยๆเริ่มคลายกังวล ถัดมานะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งปีเนี่ยก็เป็นปีแห่งการกลายพันธุ์ของ omicron ยังคือ omicron เนี่ยเป็นเชื้อที่ครองระยะเวลาในการระบาดของ covid สิบเก้า เนี่ยสูงที่สุด แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดลต้านะครับหรือเชื้อดั้งเดิม เชื้ออัลฟาเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการระบาดเนี่ยน้อยไม่ถึงปี แต่ omicron เนี่ยมีการกลายพันธุ์เนี่ยเรียกว่า กลายพันธุ์แบบเอาวัดกันอย่างละเอียดเนี่ยเรียกว่าเป็นหลายๆร้อยครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดวัดกันอย่างแบบ เชื้อหลักๆสายพันธุ์หลักๆก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งโดยการรายงาน ทีนี้ก็เลยจะ update นะครับว่าตอนนี้สายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์หลักนะครับคือเรียกว่าสายพันธุ์ XBB หนึ่งจุดห้า นะครับมีการรายงานว่าสายพันธุ์ XBB นะครับขึ้นมาทดแทนสายพันธุ์เดิมคือสายพันธุ์ บี คิว หนึ่ง บี คิว หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย จากเดิมเนี่ย XBB หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็นอันดับสองนะครับ บี คิว หนึ่ง เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาซึ่งยังเป็นประเทศที่ยังคงมีการคัดแยกสายพันธุ์ทุกๆการติดเชื้อการระบาดโดยการตรวจก็จะทำให้เขารู้ว่าสายพันธุ์อะไรสายพันธุ์หลัก ในขณะที่หลายๆประเทศแม้กระทั่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้ลงลึกแล้วนะครับก็ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้การระบาดเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหน ซึ่งความสำคัญของการคัดแยกสายพันธุ์ถึงแม้ จะไม่รุนแรงแต่ว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตเนี่ยการติดเชื้อการกลายพันธุ์มันจะกลับมารุนแรงอีกครั้งเมื่อไหร่ ก็เป็นที่ ยังมีความจำเป็นในโดยเฉพาะประเทศผู้นำอย่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราก็ต้องคอยฟังข้อมูลจากเขา คือตอนนี้สายพันธุ์ XBB หนึ่งจุดห้า เนี่ยนะครับมีการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่งนะครับ เอฟ สี่แปดหก ซึ่งคือยังเป็นตำแหน่งของหนาม โปรตีนที่ใช้ในการเกาะติดกับเยื่อบุทางเดินหายใจในร่างกายเรา ก็กลายพันธุ์คือเกาะดีขึ้นติดง่ายนะครับแต่ว่ายังไม่รุนแรงนะครับแล้วก็ยังคงใช้วัคซีนเดิมรวมถึงวัคซีนใหม่สองสายพันธุ์เนี่ยได้ผลค่อนข้างดี ทำให้ยังคงคุมความรุนแรงได้นะเขามีความเชื่อว่าถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ยังมีอัตราการเสียชีวิตจาก omicron สายพันธุ์ต่างๆอยู่เรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องวัคซีนนะครับ ถ้ายังถ้าใครยังยังแบบ ยอมที่จะฉีดก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์จากข้อมูลของหลายๆแหล่งที่กล่าวมานะครับ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ update นะครับ สายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ ระบาดหนักนะครับในประเทศอเมริกา ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นต้นต้นแบบหรือเป็น reference ของทุกที่ทั่วโลกนั่นแหละ คือสายพันธุ์ XBB หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เดี๋ยวจะตามไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ covid สิบเก้า ยังคงวนเวียนอยู่กับประชากรโลกนะครับ ไม่หายไปไหน ถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ